สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งนึงนะครับ มาพบกับคุณครู TK นะครับ วันนี้ครู TK ก็จะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับการบวกลบจำนวนคละเหมือนเดิมนะครับ แต่จะลงถึงรายละเอียดการบวกการลบต่างๆ ว่ามันมีวิธีอื่นไหมครับที่จะ บวกหรือลบ ในรูปแบบต่างๆ ที่แตกต่างออกไปจากคลิปที่ผ่านๆมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไปเลยครับ
เอาละครับ หลังจากที่นักเรียนไปฝึกดูวิธีการบวกลบจำนวนคละ แบบละเอียดมาแล้วนะครับ ทีนี้เราลองมาใช้เทคนิคและความเร็วในการทำดูบ้างว่า ถ้าเราไม่ทำละเอียดเราจะหาคำตอบกันเจอหรือเปล่านะครับ วิธีการก็คือเราดูจากโจทย์ตรงนี้นะครับ เราก็เขียนเลย เวลาเข้าห้องสอบจริงๆเราก็เขียน สอง เศษหนึ่งส่วนสิบห้า อย่างนี้เลยครับ บวกกับ สาม เศษห้าส่วนสิบสอง แบบนี้ครับ นะจากโจทย์นะ เสร็จปุ๊บวิธีการครับนำสองกับสามบวกกันเลยครับ สองบวกสามเป็นห้าครับ บวกกันนะครับ เพราะมันเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวก เห็นไหมครับ ทีนี้เราต้องคิดให้ไวนะครับ สิบห้ากับสิบสองคอรนอเท่าไหร่ หาคอรนอให้ไว นะครับ ก็คือ สาม ห้า สิบห้า สาม สี่สิบสอง จบละตรงนี้ ห้า ห้า สี่ เป็น ยี่สิบ สาม ยี่สิบ เป็น หกสิบ นะครับดังนั้นเราต้องรู้เลยว่าตัวส่วนของเราต้องทำให้กลายเป็น หกสิบ นะครับ ก็คือตรงนี้เราสามารถคูณด้วยอะไรเข้าไปได้ครับ ตัวนี้คูณด้วยสี่ นะครับ อันนี้คูณด้วยห้า เห็นไหมครับ สิบห้า สี่เป็น หกสิบ สิบสอง ห้าเป็น หกสิบ นะข้างบนก็ต้องคูณด้วยสี่เข้าไปครับ ถ้าข้างล่างคูณสี่บนคูณสี่ สี่ หนึ่ง สี่ ครับ อ่า อันนี้ก็คูณด้วยห้าครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ได้ ยี่สิบห้า ออกมา บวกกันครับ ได้ออกมาแล้วก็คือ ห้า บวกกับ เศษ ยี่สิบเก้า ส่วน หกสิบ คำตอบก็คือ ห้า เศษ ยี่สิบเก้า ส่วน หกสิบ แบบนี้เลยครับ ถ้าเรียนฝึกนักเรียนจะมีความคล่องตัวกว่านี้ นะครับ อันนี้คือวิธีการที่เวลาเราเข้าห้องสอบ เราไม่ต้องไปใช้บาร์โมเดลนะครับ เราไม่ต้องไปเขียนอย่างละเอียด ถ้าอย่างละเอียดเป็นแบบนี้ครับ ดูครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือในหนังสือเรียนเขาก็จะค่อยๆร้อยเรียงเขียน อันนี้ไว้เขียนส่งคุณครูเวลาฝึกนะครับ ฝึกต้องฝึกแบบละเอียดแบบนี้ นะครับ ฝึกแบบละเอียดเสร็จถึงจะทำแบบเร็วๆได้นะครับ ทีนี้มันมีการตรวจสอบด้วย การตรวจสอบนี้นะครับ วิธีการตรวจสอบเพื่อหาคำตอบที่ถูกต้องก็คือ เราก็นำคำตอบ เห็นไหมครับ คำตอบ อันนี้คือคำตอบนะ เห็นไหม ลบด้วยตัวใดตัวหนึ่งของโจทย์ ถ้าลบด้วยตัวหลัง จะได้ตัวหน้า ดูนะครับ ถ้าลบด้วยสามเศษห้าส่วนสิบสอง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจะได้ออกมาเป็นสองเศษหนึ่งส่วนสิบห้า นี่คือเป็นการตรวจคำตอบที่ถูกต้องครับ นี่สังเกตอย่างนี้นะครับ ง่ายไหม ง่ายๆเลย ไปดูข้อต่อไปครับ อ่ะทำให้ไวขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือสอง เศษหนึ่งส่วนหกลบกับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ เจอข้อนี้เช็คก่อนนะครับ วิธีการเช็คก็คือเช็คแบบนี้ครับ สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ หกคูณหนึ่งเป็นหก น้อยกว่า ตัวน้อยลบตัวมากไม่ได้นะต้องมีการยืมนะครับ ต้องมีการยืมก่อน ดังนั้นตัวนี้ก็ต้องยืมมาจาก สอง ก็คือตัวนี้ก็จะเหลือหนึ่งครับ เหลือหนึ่ง นี่ก็จะกลายเป็นบวกหนึ่งเศษหนึ่งส่วนหก แล้วก็ลบด้วย หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ แบบนี้นะครับ ทีนี้ตัวนี้ครับ หนึ่งกับลบหนึ่งกลายเป็นศูนย์เลยครับ ศูนย์ทันที บวกไว้เลย อันนี้ก็แปลงครับ คูณแล้วบวก หก หนึ่งเป็นหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดส่วนหกครับ อ่า ลบออกด้วย อันนี้หายไปแล้วนะ หายไปแล้ว เพราะมันลบกันแล้วนะครับ ตัวนี้เกิดขึ้นจากนำหนึ่งลบหนึ่งนะ กลายเป็นศูนย์ อ่า ทีนี้เราก็มาดูเหลือเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ เราจะยิ้มไขว้ก็ได้นะครับ หรือทำตัวส่วนให้เท่ากัน ถ้าตัวนี้สังเกตมองออกไหมครับ หกกับสี่ หกกับสี่คอรนอเป็นเท่าไหร่ครับ นะ ใช้แม่ สอง สอง สาม สอง สอง นะครับ อันนี้เป็น หก หก สอง สิบสอง คอรนอคือ สิบสอง นะครับ คูณอะไรเข้าไปครับ อันนี้คูณ สอง อันนี้คูณ สาม แน่นอนครับว่าคอรนอของเราเป็น สิบสอง อ่า นี่ศูนย์ตัดทิ้งไปเลยนะ ไม่ต้องไปสน อาจารย์มานะบวกศูนย์ค่าเท่าเดิม นี่เป็น สิบสอง ครับ สิบสอง ข้างบนก็ต้องคูณ สอง ครับ เป็น สิบสี่ ครับ ลบกับเท่าไหร่ ลบกับ สาม ครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สิบเอ็ด ส่วน สิบสอง ครับ จบอย่างนี้เลย ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ เห็นไหมครับ อ่า ถ้าในหนังสือเขาจะคิดอย่างละเอียดแบบนี้ ไปดูกันเลยครับ ก็คือ อ่า ตั้งโจทย์ขึ้นมา แล้วทำการแยกให้เห็น นำจำนวนมาลบกัน เห็นไหมครับ ลบกัน ทำตัวส่วนให้เท่ากัน ก็เหมือนกันนะครับ แต่มันมีความละเอียดในการเขียนนะครับ ความละเอียดในการเขียน สุดท้ายและปลายทางก็คือคำตอบก็คือเศษ สิบเอ็ด ส่วน สิบสอง นะครับ หรืออาจแสดงวิธีหาคำตอบในการเขียนเป็นเศษเกินก็ได้ ขึ้นอยู่กับนักเรียนถนัดนะครับ ทีนี้ อ่า มาดูการตรวจสอบการตรวจคำตอบนะครับ เนี่ยตรวจสอบยังไง ก็นำผลลัพธ์เหมือนเดิมครับ นำผลลัพธ์ที่ได้ นำผลลัพธ์ที่ได้ อ่า เมื่อกี้มันเป็นการลบใช่ไหมครับ ถ้าตรวจสอบก็ต้องเป็นการบวก มันจะสลับกัน บวกกับตัวใดตัวหนึ่ง บวกกับตัวหลังก็ได้ครับ บวกกับไอ้ตัวหลังจะได้คำตอบเป็นตัวหน้า เห็นไหมครับ บวกกับตัวหลังจะได้คำตอบออกมาเป็นตัวหน้าเลย เนี่ยแบบนี้นะครับ วิธีวิธีการในการทำก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น แสดงวิธีอ่าแสดงว่าเศษ สิบเอ็ด ส่วน สิบสอง เนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกต้องง่ายๆอย่างนี้เลยครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปฝึกทำโจทย์อื่นๆกัน อันนี้จะทำอย่างไวนะครับ จะทำอย่างไวเลย อ่ะมาดูเศษ สิบเอ็ด อ่าเศษ สิบเอ็ด เวลาเข้าห้องสอบเราจะไม่ พิลี้พิไลนะครับ จะเร่งมือเลย นะครับ แต่เอาแม่นนะ แม่น ยิ้มไขว้ครับเนี่ยที่เคยสอนไปยิ้มก่อน นะครับ เป็น เจ็ดสิบ เป็น เจ็ดสิบ คูณนะครับ ยิ้มคือคูณ อันนี้คือไขว้ก็คือบวกเป็น เจ็ดสิบเจ็ด ครับ สิบ อ่า สิบ คูณ หนึ่ง เป็น สิบ ครับ บวกกันได้เท่าไหร่ครับ ได้เป็น แปดสิบเจ็ด ส่วน เจ็ดสิบ อ่า ทีนี้ท่องแม่ เจ็ดสิบ ท่องได้อยู่แล้วครับ เจ็ดสิบ หนึ่ง เป็น เจ็ดสิบ เห็นไหม อ่า แล้วลบเลย เจ็ด ลบ ศูนย์ เป็น เจ็ด แปด ลบ เจ็ด เป็น หนึ่ง จบครับ ง่ายๆอย่างนี้เลย บางคนบอกเฮ้ย ทำไมทำได้ มันอยู่ที่เราฝึกซ้อมครับ ถ้าเราฝึกซ้อมเราจะเห็นภาพชัดเจน นะครับ ง่ายไหม อ่ะ ไปดูข้อที่สอง ลองทำดู อ่ะ พร้อมๆกันนะครับ ก็คือ อ่า นำ เศษ ยี่สิบเอ็ด ส่วน สี่ ลบกับเศษ แปด ส่วน เก้า ยิ้มครับ เจอแล้วต้องยิ้มครับ แล้วรอไขว้นะ ยิ้มก่อน ปุ๊บ สี่ เก้า สามสิบหก นะครับ เก้า หนึ่ง เป็น เก้า เก้า สอง สิบแปด นี่ สี่ แปด สามสิบสอง ลบกัน แค่นั้นเองครับ นำ แปด ร้อยแปดสิบเก้า ลบ สามสิบสอง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เจ็ด ครับ ตรงนี้ แปด ลบ สาม เป็น ห้า ครับ เป็น หนึ่ง ครับ ได้ออกมาแล้วคือ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วน สามสิบหก อ่ะ ทีนี้ถ้าเลขเยอะอย่างนี้ท่องสูตรคูณแม่สามหกไม่ได้ อันนี้คือสังเกตไหมครับว่ามันอยู่ใกล้กัน แล้วก็ใช้วิธีคูณกับ หนึ่ง ได้เท่าเดิมแล้วก็ลบออก แต่อันเนี้ยเรามาตั้งหารเลย หนึ่งห้าเจ็ด หารด้วย สามสิบหก นะครับ สามสิบหก สอง เจ็ดสอง สามสิบหก สาม เป็นเท่าไหร่ครับ อ่ะ ดู สาม สี่ สิบสอง ใกล้มากนะครับ อ่า สาม สาม หก สิบแปด ลง แปด ทด หนึ่ง สาม สาม เก้า สาม สาม เก้า อ่ะ สาม สี่ สิบ สาม สาม เก้า บวกเป็น สิบ มันก็ยังไม่ถึงอยู่ดีครับ งั้นเราก็เอาไปใกล้ที่สุด ใกล้ที่สุดแต่ห้ามเกินนะ ข้อแม้ของมันใกล้แต่ห้ามเกิน ไปสิบเจ็ด อันนี้นะ เอา สี่ ก็ได้ อ่ะ เปลี่ยนเป็น สี่ นะครับ ชึบ เป็น สี่ สี่ หก ยี่สิบสี่ ลง สี่ ทด สอง นี่ สี่ สาม สิบสอง เป็น สิบสี่ ใกล้สุดๆเลย เจ็ด ลบ สี่ เป็น สาม ครับ ห้า ลบ สี่ เป็น หนึ่ง เศษ สิบสาม ครับ นี่คือตัวเศษมัน จำนวนเต็มคือ สี่ ครับ นะ คำตอบที่ได้ก็คือ สี่ เศษ สิบสาม ส่วนด้วย สามสิบหก ตัวส่วนคือตัวเดิมนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ หมูหมูครับข้อนี้ ไปดูข้อต่อไปครับ ข้อต่อไปก็คือ อ่ะ เป็นจำนวนคละละ ทีนี้ก็เขียนโจทย์ก่อน ห้า เศษหนึ่งส่วนสามบวกกับหกเศษหนึ่งส่วนสอง ก็นำอะไรครับห้าบวกหกอ่าบวกกันนะครับบวกกันห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด อ่าสิบเอ็ดไว้ก่อนบวกกับ เศษหนึ่งส่วนสามบวกกับเศษหนึ่งส่วนสอง ยิ้มไขว้ครับ สิบเอ็ดบวกกับอันนี้เป็นหกแน่นอนครับยิ้มอ่าหก สอง หนึ่งเป็นสอง สาม หนึ่งเป็นสามบวกกันเป็นห้าครับ ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ สิบเอ็ดเศษห้า ส่วนหกครับ เป็นไงครับเริ่มไวขึ้นหรือยัง ลองไปทำดูนะลองไปฝึกดู ทีนี้มาดูข้อนี้ สามนะครับสามเศษเจ็ดส่วนแปด บวกกับห้า เศษห้าส่วนสิบสอง ข้างหน้านี้ไม่มีคือศูนย์นะสามบวกศูนย์ก็เป็นสามครับนำสามมาเลยสาม บวกไม่รอเลย อันนี้ก็คือเป็นเท่าไหร่ครับเศษเจ็ดส่วนแปด นะ บวกกับเศษห้าส่วนสิบสอง คอรนอคือเท่าไหร่ครับคอรนอคือยี่สิบสี่ครับมองออกไหม ยี่สิบสี่ อ่า อ่าก็คือแปดทำยี่สิบสี่ได้สิบสองทำยี่สิบสี่ได้อันนี้คูณสาม อันนี้คูณสองเห็นไหมครับ ข้างบนก็ต้องคูณสามถ้าข้างล่างคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกกับเท่าไหร่บวกกับสิบครับ เห็นไหมครับสามดึงลงมา อ่าเป็นเท่าไหร่ครับ
ตรงนี้จะกลายเป็นสามบวกกับสามสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ ซึ่งตรงนี้เป็นเศษเกินครับสามสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่เราก็แปลงให้เป็น คละซะก็คือ ยี่สิบสี่ หนึ่งเป็น ยี่สิบสี่ นะครับขาดเท่าไหร่ถึงสามสิบเอ็ดก็คือขาดอยู่เจ็ด ก็นำหนึ่งมาบวกกับ สามอย่างนี้ครับก็คือสามบวกหนึ่งเศษเจ็ดส่วนยี่สิบสี่ แบบนี้ครับคำตอบที่ได้ก็คือสี่เศษเจ็ดส่วนยี่สิบสี่นั่นเอง เรียบร้อยครับสำหรับคำตอบข้อที่สี่ ง่ายๆอย่างนี้เลย ครับไปดูข้อต่อไปครับข้อที่ห้า และข้อที่หกนะครับ อันนี้ เป็นข้างหน้าเป็นอะไรครับเป็นเกินมานะครับข้างหลังเป็นจำนวนคละ เราก็แปลงเป็นเกินเลยก็ได้ อ่ะลองทำนะครับ ก็คือเท่ากับ ยี่สิบห้าส่วนหกนะครับลบด้วย คูณแล้วบวก ตัวนี้คูณแล้วบวกนะครับ สิบห้า สองเป็นสามสิบบวกแปดเป็น สามสิบแปดนะครับ สามสิบแปดส่วนด้วย สิบห้า คอรนอของหกและสิบห้า นะ คอรนอ หกและสิบห้ามองออกไหมครับ มองปึ๊บปั๊บรู้เลยว่ามันคือสามสิบ เห็นไหมครับถ้าใครมองไม่ออกก็ใช้การหารสั้น ก็จะได้มาเป็นสามสิบทำตัวส่วนให้กลายเป็นสามสิบซะ ก็คือ อ่ะ ตรงนี้นะ ตัวส่วนข้างล่างต้องกลายเป็น สามสิบ ลบด้วยตัวส่วนที่เป็น สามสิบ เหมือนกัน เอาอะไรเข้าไปคูณครับ อันนี้คูณห้าครับ ห้า หก สามสิบ ข้างบนก็คูณห้าเช่นเดียวกัน ตัวนี้ต้องคูณอะไรครับ คูณสอง เป็น สามสิบ ตัวนี้ก็ต้องคูณสองเช่นเดียวกันครับ อ่ะ นำ ยี่สิบห้า คูณห้าครับ ห้า ห้า เป็น ยี่สิบห้า ลงห้าทดสอง ห้า สอง เป็นสิบ เป็น สิบสอง นะครับ สามสิบแปด คูณสอง เป็นเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบหก ถูกไหมครับ อ่ะ หก ทดหนึ่ง เจ็ดสิบหก จะได้ออกมาบรรทัดถัดมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลบด้วย เจ็ดสิบหก ส่วนด้วย สามสิบ นะครับ เวลาเราคิดในห้องสอบเราก็ข้ามบรรทัดนี้ก็ได้ เราก็นำมาลบกันเลยนะครับ จะได้เป็นเท่าไหร่นะ อ่ะ เพื่อความชัวร์ ลบเจ็ดสิบหก ลบเลยครับ สิบห้า ลบหก เป็นเท่าไหร่ครับ อ่ะ เป็นเก้า อันนี้เหลือ สิบเอ็ด นะ เหลือหนึ่งก็คือเหลือ สิบเอ็ดนั่นแหละ ลบสิบเอ็ด ลบเจ็ด เหลือสี่ครับ ได้ สี่สิบเก้า ออกมาแล้ว ได้ออกมาเป็นเศษ สี่สิบเก้า ส่วน สามสิบ เป็นเศษเกินครับ ก็แปลงเป็นจำนวนคละ ท่องแม่ สามสิบ สามสิบเอ็ด เป็น สามสิบ สามสิบสอง เป็น หกสิบ ซึ่งสองไม่ได้แน่นอน อ่ะ สามสิบเอ็ด เป็น สามสิบ ขาดเท่าไหร่ ก็เอานำเก้าลบศูนย์เป็น เก้า สี่ลบสาม เป็น หนึ่ง เสร็จครับ คำตอบที่ได้ก็คือ หนึ่ง เศษ สิบเก้า ส่วน สามสิบ นั่นเอง แบบนี้ก็ได้ครับ ก็คือทำเป็นเศษเกินเลย ก็ดูง่ายดีเหมือนกันนะครับ แต่ต้องอาศัยความแม่นของการคูณเลขนะครับ อ่ะ ข้อต่อไปข้อที่หก ข้อสุดท้ายนะครับ เมื่อกี้เราทำวิธีการที่เป็นแบบเศษเกินและนำมาบวกลบเลยนะครับ ลองทำอีกข้อหนึ่งดูนะ ก็คือข้อที่หก เราก็ดูเลยครับ ก็คือใช้การแปลงให้กลายเป็นเศษเกินคูณแล้วบวก อันนี้ก็คูณแล้วบวกนะ จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ ออกมาเป็นก็คือ สิบสอง สี่ เป็น สี่สิบแปด บวกหนึ่ง เป็น สี่สิบเก้า ส่วนด้วย สิบสอง ลบกับ เก้า หนึ่ง เป็น เก้า บวกสอง เป็น สิบเอ็ด ส่วนด้วย เก้า นะครับ ครนของ สิบสอง และ เก้า เป็นเท่าไหร่ครับ มองออกไหม มองไม่ออกทำเลย สาม สี่ สิบสอง สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สิบสอง สาม เป็น สามสิบหก นี่คือครนของมันครับ ก็คือ สามสิบหก นี่นะ ฟึบ ครนตัวส่วนต้องเท่ากับ สามสิบหก เขียนไว้เลยครับ ก็คือ สามสิบหก ลบด้วยตัวส่วนเป็น สามสิบหก ตัวส่วนต้องเท่ากันถึงจะบวกลบกันได้ตามคอนเซปต์มันนะครับ ทีนี้เราก็หาตัวมาคูณให้ได้ สามสิบหก ซะ ก็คือคูณ สาม เข้าไป อันนี้คูณ สาม เข้าไป ฝั่งนี้คูณ สี่ เข้าไป คูณ สี่ เข้าไปครับ อ่ะ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ลง เจ็ด ทด สอง สาม สี่ สิบสอง สิบสอง บวก สอง เป็น สิบสี่ ร้อยสี่สิบเจ็ด ฝั่งนี้เป็น สี่สิบสี่ ครับ เพื่อความชัวร์ตั้งลบเลยครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ลบด้วย สี่สิบสี่ เจ็ดลบสี่เหลือ สาม ครับ อันนี้เหลือ ศูนย์ ครับ เหลือ หนึ่ง ครับ ออกมาแล้วได้ออกมาเป็น หนึ่งร้อยสาม นะครับ หนึ่งร้อยสาม ส่วนด้วย สามสิบหก นะ เราก็ทำการหารสั้นไปเลยครับ สามสิบหก หารสั้นไปเลย สอง นะ หารสั้นไม่ถนัด ดูแล้วนะครับ หารยาวดีกว่างั้น ชึบ สามสิบหก สอง ตรงนี้นะ สอง ชึบ เป็น เจ็ดสิบสอง ลบออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ สามลบสองเป็นหนึ่ง สิบลบเจ็ดเป็นสาม เศษ สามสิบเอ็ด ครับ ได้คำตอบแล้วครับ ก็คือจำนวนเต็มก็คือ สอง ครับ เศษ สามสิบเอ็ด ส่วนด้วย สามสิบหก นั่นเองครับ เรียบร้อยสำหรับข้อนี้ ไม่ยาวนะครับ แต่จะหนักตรงไหนครับ จะหนักตรงการคูณและการหารนั่นเองครับ ดังนั้นนักเรียนชอบวิธีการแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับนักเรียนแล้วนะครับว่านักเรียนทำวิธีไหนแล้วรู้สึกว่าปลอดภัยเร็วถูกต้องแม่นยำก็ใช้วิธีนั้นตามที่นักเรียนต้องการนะครับ
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการบวกลบจำนวนคละไม่ได้ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับ ซึ่ง ที เค ก็นำเสนอไปในหลายวิธีการ เราอาจจะแปลงจำนวนคละให้เป็นเศษส่วนธรรมดาก่อนหรือเศษเกินนั่นเอง แล้วก็บวกลบตามรูปแบบของการบวกลบเศษส่วน หรือถ้าเรียนชอบแบบการที่นำเอาจำนวนเต็มมาบวกกันก่อน แล้วเศษส่วนค่อยไปรวมกันอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ มีหลากหลายวิธีการนะครับ หวังว่านักเรียนทุกคนจะนำวิธีการต่างๆไปฝึกไปซ้อม ให้มีความชำนาญและมีความเก่งมากยิ่งขึ้นนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ